ในคลิปนี้นะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมจะมาป้ายยาทุกคนนะกับไดร์เป่าผมที่ปังปัวปุริเย่ไม่แพ้ไดร์ของ dyson เลยนะครับผม Dreame Hair Glory นะครับผมตัวนี้นะสเปคใกล้เคียงกับ dyson มากๆเลยนะครับผม
เธอมันแรงมากจริง มันแรงแบบแรงจริงๆ <laughs> โอ้ยแรงมากเลยเธอ
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับถ้าเข้าเราก็เหมือนเดิมนะครับดิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของดิวด้วยนะครับผมเพราะว่าดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับในคลิปนี้นะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมจะมาป้ายยาทุกคนนะกับไดร์เป่าผมที่ปังปัวปุริเย่ไม่แพ้ไดร์ของ dyson เลยนะครับผมดิวจะบอกเลยว่าราคาถูกกว่ากัน สี่ถึงห้า เท่าเลยนะแต่คุณภาพเนี่ยแทบจะแบบสูสีตีคู่กันมาได้เลยนะเพราะฉะนั้นดิวเลยคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับผมดิวก็เลยอยากจะมาป้ายยาทุกคนนะครับผมเพราะว่าดิวสั่งซื้อมานะครับผมสั่งซื้อมาแบบใช้เองเลยนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้มีการสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะเมื่อวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดที่ผ่านมานะครับผมดิวก็สั่งซื้อไดร์เป่าผมมาตัวหนึ่งนะ
ซึ่งสเปคเนี่ยมีความใกล้เคียงกับ dyson มากๆเลย แต่ราคาถูกกว่ากันเยอะมากดิวก็เลยบอกว่าเออ
สั่งดีไหมนะก็ลองหารีวิวอ่านดูนะครับผม Google หารีวิวอ่านดูอย่างเงี้ยแล้วรีวิวก็พูดไปในทางตรงกันเลยนะครับผมว่าไดร์ตัวเนี้ยมันปังจริงๆนะเลยมีความรู้สึกว่าอยากซื้อมาลองใช้นะครับผมพอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยติดใจมากๆไดร์มันดีมากๆทุกคนนะเลยมีความรู้สึกว่าต้องเอามาเล่าให้ฟังต้องเอามาป้ายยาให้ทุกคนฟังกันนะครับผมผลิตภัณฑ์ที่กล่าวถึงวันนี้นะครับผมก็คือนี่เลยครับผมชาดานี่เลยนะ Dreame Hair Glory นะครับผมตัวนี้นะสเปคใกล้เคียงกับ dyson มากๆเลยนะครับผมดิวจะบอกว่าที่บ้านดิวเนี่ยมี dyson อยู่แล้วนะดิวใช้ dyson มาโอ้โหหลายปีแล้วอะครับผมไม่ว่าจะเป็น dyson ที่เป็นแบบไดร์เป่าผมหน้าตาแบบนี้นะครับผมกับ dyson airwrap นะครับผมก็คือมีครบทุกอย่างเลยนะครับผมเป็นคนบ้าซื้อไดร์เป่าผมมากๆแล้วพอเราเห็นตัวเนี้ยที่สเปคใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยแล้วราคาถูกกันเยอะก็เลยอยากลองซื้อมาดูนะครับผมเจ็ดเดือนเจ็ดนะดิวซื้อมาได้ในราคา สองพันแปดร้อย กว่าบาท ราคาเต็มของตัวนี้คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในขณะที่ dyson เนี่ยประมาณ หมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมตัวนี้ถูกกว่าเยอะเลยแล้วก็เจ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยมีคูปองส่วนลดนู่นนี่นั่นใช้โค้ดส่วนลดอะไรเงี้ยดิวได้มา สองพันแปดร้อย กว่าบาทเอง ถ้าเกิดใครอยากตำนะครับผมเดี๋ยวใน description นะครับผมดิวจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับผมใน Shopee นะครับผมเป็น Official Store ของ Dreame Hair Glory เลยนะครับผมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยแต่ก่อนจะไปสั่งซื้อมาฟังรีวิวกันก่อนดีกว่านะครับผม ดิวขออนุญาตอ่านโพยให้ฟังเกี่ยวกับสเปคของมันนะ แต่ว่าเราจะไม่ลง detail อะไรมากมายนะครับ ผมจะขอเน้นรีวิวแบบใช้งานจริง จะไม่พูดถึงสเปคอะไรมากมาย เอาให้คร่าวๆ สิ่งที่มันใกล้เคียงกับ dyson ก็คือว่ามอเตอร์ของมันนะครับผมเป็นมอเตอร์แบบคล้ายๆ dyson เลยคือแบบมันจะไม่มีใบพัดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หมุนด้วยความเร็วเท่าๆกันเลยคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีนะครับผม มีเทคโนโลยีในการดูแลเส้นผมในการปล่อยไอออนประจุลบนะครับสามร้อยล้านประจุนะ เป็นแพลตินัมไอออนประจุลบนะครับผมทำให้มันแบบมีความสมดุลน่ะของไฟฟ้าสถิตอะผมเราก็จะไม่ชี้ฟูใช่ปะแล้วก็มีน้ำหนักเบาซึ่งเบาจริงนะ ตามสเปคเขาบอกว่าหนัก สามร้อยสี่สิบห้ากรัม ในขณะที่ dyson นะหนัก หกร้อย กว่ากรัมนะครับผมก็คือ Dreame Hair Glory เนี่ยเบากว่า dyson จริงๆนะทุกคนนะสำหรับโหมดอุณหภูมินะครับผมก็มีอุณหภูมิทั้งหมดนะครับสี่โหมดด้วยกันนะก็คือโหมดลมเย็นก่อนเลยนะครับผมแล้วก็มีโหมดอุณหภูมิ ห้าสิบเจ็ด องศา ซึ่งเขาบอกว่าโหมดอุณหภูมิ ห้าสิบเจ็ด องศาเนี่ยมันสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับผมเพื่อการหลีกเลี่ยงความเสียหายจากความร้อน ซึ่งมันจะ ห้าสิบเจ็ด องศาแบบตลอดเลยนะมันจะควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด องศาตลอดเลยนะครับผมต่อไปก็เป็นโหมดลมร้อนนะครับอันนี้จะร้อนกว่า ห้าสิบเจ็ด องศานะสำหรับคนที่ผมยาวหรือว่าอยากให้ผมแห้งเร็วๆนะครับผมสุดท้ายเลยก็จะเป็นโหมดลมเย็นสลับลมร้อนนะครับผมสลับกันไปสลับกันไปนะส่วนความเร็วนะครับก็มีสองความเร็วให้เลือกนะครับผมก็จะเป็นความเร็วเริ่มต้นแล้วก็เป็นความเร็วแบบแรงนะทะดานี่เลยครับหน้าตาสวยไหมดิวเลือกมาเป็นสี rose gold นะครับผมสรุปให้เลยนะจากการใช้งานเปรียบเทียบกับ dyson นะครับผมเพราะที่บ้านมี dyson อยู่ด้วยนะก็คือว่าหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ตัวนี้จะเบากว่ามากเพราะว่าเป็นพลาสติกทั้งอันของ dyson เนี่ยวัสดุจะดูแข็งแรงกว่าแต่แลกมากับน้ำหนักที่มากขึ้นแต่มันก็ดูแพงแล้วก็ดูดีกว่านะครับผมส่วนแรงลมนะแทบไม่ต่างกันเลยถ้าเกิดสมมติไม่บอกเนี่ยก็จะแยกไม่ออกแต่ก็ต้องยอมรับว่าดิวว่านะส่วนตัวดิวว่าของ dyson นะแรงกว่านิดนึงนิดนึงแต่ความร้อนเนี่ยความร้อนจะบอกว่าของ dyson นะร้อนกว่าสรุปก็คือเจ้า Dreame Hair Glory เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีกว่า dyson นะครับผมมันเหมือน dyson เลยแหละแต่ว่ามันทำงานได้เท่ากับ dyson ประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะไอ้ส่วน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมันยังแพ้ dyson อยู่แต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาเนี่ยตัวนี้ราคาถูกกว่า dyson ประมาณ สี่ห้า เท่าเลยนะ
ราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ของ dyson เนี่ยประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดซื้อช่วงลดราคานะ ตัวนี้จะหล่นไปอยู่ที่ สองพันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผม
ก็เรียกว่าคุ้มมากพังไป สามสี่ ตัวนะซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับผมมันยังไม่เท่ากับเราซื้อ dyson เครื่องเดียวนะดิวจะบอกให้ได้ทดลองใช้มาหลายวันแล้วนะครับผมก็เลยจะบอกว่ามันแทบไม่ต่างจริงๆต่อให้ความสามารถมันอาจจะต่ำกว่า dyson ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรื่องการเป่าให้แห้งอะไรเงี้ยนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวก็คือเป่าแห้งเหมือนเหมือนกันเลยอะทุกคนเออเอาจริงมันแทบไม่ต่างจริงๆนะครับผมสิ่งที่แพ้ก็จะมีนิดเดียวนะครับผมตรงที่แรงลมเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่า dyson นะครับแต่น้อยมากนะแพ้น้อยมากแต่ถามว่าในการเป่าให้แห้งอ่ะไม่ต้องใช้ร้อนสุดอ่ะเอาแค่แบบของอันเนี้ยเหลือๆเธอเหลือๆต่อให้ผมยาวก็เหลือๆเพราะลมมันแรงมากอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะบอกว่าเออตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ซื้อ dyson นะครับผมตัวนี้ใช้แทน dyson ได้เลย หรือใครที่มี dyson อยู่แล้วนะเราอยากจะได้ตัวสำรองใช้นะครับผมที่แบบประสิทธิภาพแทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยดิวว่า Dreame Hair Glory เนี่ยสามารถใช้แทน dyson ได้เลยนะครับผมใช้ควบคู่กันไปได้เลย อย่างตอนนี้ดิวก็เอาไปป้ายยาใน Facebook ส่วนตัวนะก็จะมีเพื่อนดิวอย่างเงี้ยครับผมที่แบบซื้อ dyson มาแล้วแล้วเขาบอกว่าตัวกรองมันเริ่มแตกเนี่ยเห็นปะเออตัวกรองของ dyson มันจะเป็นแบบบิดแล้วก็ดึงออกเนาะแต่ของตัวเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับเนี่ยเป็นแม่เหล็กทุกๆหนึ่งเดือนเขาบอกว่าให้เราแปรงเนี่ยปัดฝุ่นตรงนี้ออกนะครับผมเอาฝุ่นออกอ่ะเพราะว่ามันจะดูดลมจากตรงนี้เข้าไปอ่ะนะครับผมนั่นแหละของเพื่อนดิวบอกว่าเพื่อนดิวใช้ dyson นะเขาบอกว่าของเขาอะแตกแล้วตรงเนี้ยแล้วมันซ่อมไม่ได้ด้วยเธอนึกออกปะเออเปลี่ยนเองก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นางก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนางจะไปลองใช้อันนี้ดูบ้างเพราะว่าเห็นดิวป้ายยาใน Facebook ส่วนตัวดิวนะครับผมนั่นแหละครับทุกคนก็คือแบบอยากลองใช้ตัวนี้มากเพราะว่าราคามันดีนะแล้วมันแทบจะไม่ต่างกับ dyson เลยจริงๆดิวบอกว่าดิว happy มากนะครับผมเพราะราคามันถูกมาก dyson ดิวซื้อมาคือแบบโอ้โหหมื่นหกหมื่นเจ็ดอะทุกคนไดร์เป่าผมหมื่นหกหมื่นเจ็ดมันไม่ใช่ถูกๆนะเว้ยมันแพงนะเว้ยเข้าใจเปล่าเอออีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือเขามีนวัตกรรมว่ะเธอเขาเรียกว่าหัว essence นี่ครับซื้อเจ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยดิวสั่งมาแบบปกตินะไม่ได้เอาหัว essence แต่ว่าเขาแถมหัว essence มาให้หัว essence อันเนี้ยนะครับผมมันก็จะเป็น feel แบบ แม่เหล็กอะเธอขออนุญาตแกะให้ดูเนี่ยเห็นปะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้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 ย มันจะเป็นแม่เหล็กอุ้ยหอมอะเขาซีลพลาสติกมานะดิวยังไม่ขออนุญาตยังไม่แกะนะนี่เห็นไหมมันก็จะติดอย่างนี้เลยนะครับผมเราก็เป่าผมเราแล้วมันก็จะได้กลิ่นอันเนี้ยติดผมเราไปเลยเป็นกลิ่น feel ดอกไม้ดอกไม้ floral floral นะครับผมกลิ่นนี้นะแล้วก็ในกล่องอะครับผมเขาแถมปากเป็ดอันนี้มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะจัดแต่งทรงผมนะก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับผมอันนี้จะเป็นแม่เหล็กสะดวกในการใช้งานมากติดแน่นมากแล้วก็อันเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็เป่าได้เลยนะครับผมเออเรื่องความดังของเสียงเนี่ยก็สูสีกับ dyson นะครับผมสูสีกันเลยนะเออความดังของเสียงนะสูสีแรงลมสูสีตอนนี้นะวันนี้นะดิวว่าซื้อตัวนี้คุ้มเพราะว่าเมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้วที่ดิวซื้อ dyson มาตอนนั้นนะ dyson มันยังไม่มีคู่แข่งเลยนะครับผมมันยังไม่มีใครสามารถทำเทคโนโลยีไดร์เป่าผมแรงๆแบบนี้ได้มาก่อนเนาะแต่ตอนนี้มันได้แล้วเธออันเนี้ยใช้ได้เลยสู้กันได้เลยฟัดกันได้เลยในราคาที่ถูกกว่าแบบ สี่ห้า เท่าอ่ะก็เลยมองว่าตัวเนี้ยคุ้มค่าจริงๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองเปิดเล่นๆให้ดูนะเดี๋ยวจะลองเปิดเล่นๆให้ดูขออนุญาตเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็มาเร็วๆ จบเร็วๆนะ ก็จะบอกว่ามันเป็นไดร์เป่าผมที่ดีมากๆนะครับผมเป็นตัวเลือกทางเลือกนะสำหรับคนที่อยากได้เทคโนโลยีที่มันใกล้เคียง dyson ที่สุดนะครับผมในเวลานี้นะในราคาที่ถูกกว่ากันเยอะๆเนี่ยตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมใครอยากได้นะครับผมดูมีลิงก์ทิ้งเอาไว้ให้ใน description box นะครับผมสามารถกดลิงก์เข้าไปซื้อได้เลยนะครับผมใน Shopee นะซึ่งเป็น official store ของ Dreame เลยนะครับสามารถกดเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับส่งไวมากนะดิวจะบอกให้เราไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรที่มันไม่ดีกันดิวไม่กล้าเอามาป้ายยาทุกคนแน่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมดิวว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆนะก็จะหาอะไรปังๆเก๋ๆอย่างเงี้ยราคาไม่แพงเอามาป้ายยากันอีกนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของดิวด้วยนะครับวันนี้ดิวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบา ย ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ บ๊ายบาย